สวัสดีครับผมเอ็มช่อง Sanchai สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ test และทดลองแบตเตอรี่ลิเธียม 3.7 โวลต์รุ่น 21700 ตัวนี้กันนะครับซึ่งแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแบตเตอรี่ 18650 ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 18650 นะครับถ้าดูดีๆนะครับก็จะมีความแตกต่างกันมากในเรื่องขนาดโอเคเดี๋ยวผมมาวัดเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าแบตเตอรี่ 2 ก้อนนี้จะมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างไรถ้าใครนะครับสนใจแบตเตอรี่ 21700 รุ่นนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ก็จะมาทำการวัดขนาดหน้าตัด เส้นผ่าศูนย์กลางของขั้วแบตเตอรี่นะครับทั้ง 2 ตัวให้ดูนะครับ 21700 3.7 โวลต์ 5,000 มิลลิแอมป์ นะ21 มิลแล้วก็ยาว 70 มิล นี่ฮะก็คือรุ่นของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ 21700 ถ้าเป็นรุ่น 18650 นะครับ 18 มิลนะครับแล้วก็ยาวอยู่ที่ 65 มิล นั่นก็คือรุ่นแบตเตอรี่ 18650 ถ้าเราตัดศูนย์ออกไปเนี่ยฮะก็จะเป็น 18 65 1865 นะฮะ 69.49 กรัม ตัวนี้ก็คือ 21700 ถ้าเป็นรุ่น 18650 47.08 กรัมนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกัน 47 กับ 69 นะครับ ก็จะมีน้ำหนักนะครับที่ ต่างกันประมาณ22 กรัมนะครับ และนี่ก็จะเป็นน้ำหนักของแบตเตอรี่นะครับทั้ง2รุ่น และสำหรับการ test และทดลองแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับผมก็ได้ทำการ test และทดลองไปก่อนหน้านี้แล้วถ้าใครยังไม่ดูนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับในคลิปนี้นะผมก็จะมาทำการ test และทดลองแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ21700 3.7 โวลต์ 5,000 มิลลิแอมป์ discharge สูงสุดที่ 5C นั่นเองตามรายละเอียดที่ระบุไว้นะครับและเครื่องในการ test และทดลองนะครับผมก็จะใช้ตัวเครื่อง charger นะครับ iMac B6 ตัวนี้นะ ก็จะทำการชาร์จให้เต็มแล้วก็ discharge นะครับในการ test ครั้งนี้เราจะได้มิลลิแอมในการชาร์จเท่าไหร่แล้วก็ในการ discharge นะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่มาดูครับ นี้เป็นลบนะก็ต่อเข้าแบบนี้ ก็นี่ก็บวก นี่ครับ กระแสชาร์จนะครับเราสามารถเลือกได้ตัวนี้ผมจะเลือกชาร์จที่2แอมป์ 3.6 โวลต์ 1S 3.6 โวลต์เนี่ยก็จะเป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับแต่ในเครื่องนี้จะระบุว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแรงดัน standard จะอยู่ที่ 3.6 โวลต์ตัวนี้ผมก็ได้ทำการเลือกกระแสไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำการกดทดลองชาร์จนะฮะ แบบนี้ ตอนนี้นะครับก็จะปล่อยทิ้งไว้จนชาร์จเต็มนะฮะแล้วก็มาดูอีกทีว่าจะใช้ระยะเวลาไปเท่าไหร่นะฮะ ชาร์จที่กระแส 2 แอมป์ใช้ระยะเวลาไป 209 นาที ความจุที่ได้ 5,369 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าตามมาตรฐานของแบตเตอรี่นะครับที่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ต่อไปนะครับก็จะทำการ discharge ที่กระแส 2 แอมป์เช่นกัน ตัวนี้ครับ discharge ที่กระแส 2 แอมป์แรงดัน 3.0 โวลต์ 1 เซลล์ ก็ทำการสตาร์ท ตอนนี้นะครับการ discharge ก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะเราก็มาดูว่าใช้เวลาไปกี่นาที แล้วก็ได้มิลลิแอมป์เท่าไหร่ตัวนี้ก็ใช้ระยะเวลาไป 215 นาที ความจุที่ได้นะครับ 4,848 มิลลิแอมป์ หลังจากที่ได้ทำการนะครับ test ความจุของแบตเตอรี่ไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะมาทดลองในการ discharge นะครับหรือ test กระแสนะครับก็จะ test ที่ 25 แอมป์นะครับแล้วก็ test ที่ 10 แอมป์นั่นเอง ในการ test กระแส ก็จะทำการอนุกรมแบตเตอรี่ให้แรงดันอยู่ที่ 12 โวลต์ เนื่องจากผมไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ test กระแส 20 แอมป์ที่แรงดัน 3.7 โวลต์หรือ 4.2 โวลต์นั่นเอง ต้องทำการอนุกรมเพื่อไปใช้กับอุปกรณ์ที่ใช้แรงดัน 12 โวลต์ ตัวนี้นะก็จะทำการอนุกรมแบบนี้ในบล็อกแบบนี้ ลืมบอกไปนะว่าแบตเตอรี่ทั้ง 3 เซลล์หรือ 3 ก้อนตัวนี้ผมได้ทำการชาร์จเต็มทุกก้อนแล้ว ตอนนี้มีแรงดันอยู่ที่ 12.6 โวลต์ DC ค่าวัตต์ต่อเซลล์นะ วัตต์ต่อเซลล์ก็อยู่ที่ 4.2 โวลต์ 4.2 โวลต์ แล้วก็ 4.2 โวลต์นั่นเอง แล้วก็อุปกรณ์ในการดึงกระแสไปใช้งานนะครับ ก็จะใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ 12 โวลต์ 3,000 วัตต์ ตัวนี้ในการดึงกระแสไป ใช้งานนะ แล้วก็จะใช้ แคมมิเตอร์ ในการวัดกระแสที่วิ่งผ่าน ตัว สายไฟ 12 โวลต์ ตอนนี้นะก็ได้ทำการต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำนะครับว่าถึงเราอนุกรมกันนะครับ ความสามารถในการจ่ายกระแสก็จะเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการขนาน ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 5,000 มิลลิแอมป์จ่ายกระแสสูงสุดที่ 25 แอมป์จ่ายกระแส ต่อเนื่องนะฮะ ปานกลางอยู่ที่ 10-15 แอมป์เท่านั้น ต่อไปนะก็จะทำการทดลองวัดที่กระแส 25 แอมป์ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ได้ทำการเปิดอินเวอร์เตอร์ กระแส standby นะ ตอนนี้ขึ้นมาที่ 1.3 แอมป์ ก็จะทำการนะครับดึงโหลดที่ 26 แอมป์หรือ 25 แอมป์ นี่ฮะ ดึงโหลดแล้วฮะ ตอนนี้นะก็จะเห็นว่า กระแสที่วิ่งนะอยู่ที่ 25 แอมป์ DC 25 แอมป์กระแสต่อเนื่อง แบตเตอรี่เริ่มจะอุ่นๆนะครับ เพราะว่าใช้กระแสต่อเนื่องที่ 25 แอมป์หรือ 24 แอมป์ เป็นกระแสเต็มที่ของแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะทำการหยุด การจ่ายกระแส โอเคนะ เพราะว่าเขาสามารถจ่ายกระแสที่ 25 แอมป์ก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ควรจ่ายต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าทำให้แบตเตอรี่เนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพนานเกินไป จะทำให้แบตเตอรี่ร้อนเนี่ย ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เริ่มที่จะอุ่นๆแล้วนะครับ แนะนำนะครับ ไม่ควรจ่ายต่อเนื่องนานๆ ตัว 25 แอมป์เองเนี่ยเป็น Max Discharge นะครับ หรือ Max กระแสจ่ายได้สูงสุดนะฮะ ต่อไปนะฮะก็มาทดลองดูนะฮะ ดิสกระแสที่ 10 แอมป์ ผมก็จะเปิดเครื่องอินเวอร์เตอร์ มาดูนะฮะ กระแสเริ่มวิ่งแล้ว ตัวนี้ฮะก็จะเห็นว่ากระแสนะฮะ DC 11.6 แอมป์ช่วงกระแสนะครับช่วงนี้แบตเตอรี่นะก็จะสามารถทำงานได้ดีนะเราสามารถจ่ายต่อเนื่องได้นะฮะแบตเตอรี่ก็ทำงานได้ดีไม่รับภาระมากเกินไปนะครับ โอเคอุณหภูมิก็โอเค นะครับตัวนี้ก็คือการทดลอง ในการดึงกระแส ไม่ว่าจะเป็น 25 แอมป์แล้วก็ 10 แอมป์นะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้นะฮะเหมาะกับการดึงกระแสต่อเนื่องที่ 10 แอมป์แบตเตอรี่เนี่ยไม่รับภาระมากเกินไป ถ้าเรานำไปใช้ดีดกระแสที่ 25 แอมป์นะฮะก็น่าจะเป็นการดีดกระแสชั่วขณะ โอเคครับก็สรุปว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถจ่ายกระแสที่ 10-15 แอมป์ได้อย่างดีนะฮะแบตเตอรี่สามารถทำงานได้ดี โอเคครับนี่ก็คือการทดลองดีดกระแสทั้ง 25 แอมป์แล้วก็ 10 แอมป์นะครับการทำงานของแบตเตอรี่ถือว่าจ่ายกระแสออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียว โอเคก็จะประมาณนี้ แบตเตอรี่นะฮะก็อุณหภูมิก็ถือว่าอุ่นๆนะฮะไม่ร้อนมากเกินไป หลังจากนี้ได้ทำการ test นะครับเขาก็สามารถจ่ายกระแส max สูงสุดที่ 25 แอมป์ได้จริงนะครับแต่ว่าการจ่ายกระแสที่ 25 แอมป์นะอาจจะเป็นการจ่ายกระแสชั่วขณะนะครับถ้าเราจ่ายกระแสเต็ม max ของแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่ก็จะมีอาการร้อนนะครับการจ่ายกระแสที่พอดีนะครับแบตเตอรี่ไม่ทำงานหนักมากเกินไปก็จะจ่ายกระแสประมาณ 10-15 แอมป์นะครับ
สำหรับการทดลองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครนะครับสนใจแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ในคลิปถัดไปนะครับผมก็จะมาทำการ test และทดลองแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับรุ่นนี้ นะฮะ ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตรุ่น 32700 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความจุอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ 3.2 โวลต์ ก็สามารถรอติดตามในคลิปถัดไปได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ